อืม สกปรกมาก กลิ่นเหม็นด้วย แหละ
บัว หยิบกางเกงในให้ช็อปหน่อย บัว หยิบกางเกงในให้ช็อปหน่อย บัว บัวกางเกงในช็อปอยู่ไหนเนี่ย
ก็ยังไม่ได้ซัก
ฮะ ทำไมไม่ซักอะกางเกงในช็อปมีเป็นสิบตัวเลยนะแล้วซักให้สักตัวหน่อยจะไม่ได้เลยหรือไงแล้วบัวอยู่บ้านทั้งวันทำอะไรบ้างเนี่ยมีหน้าที่แค่ซักผ้าทำไมไม่ทำ
นี่ช็อปบัวบอกไปตั้งกี่รอบแล้วว่าถ้ากางเกงในขดเป็นเลขแปดแบบนั้นแล้วช็อปไม่ขี้ให้อ่ะบัวจะไม่ซักให้แล้วอีกอย่างหนึ่งนะกลิ่นก็เหม็นมากเลยใส่มาทั้งวันอ่ะกลิ่นแรงมากใครจะไปซักไหวล่ะ
บัวพูดแบบนี้ได้ยังไงอะเป็นแม่บ้านก็ต้องทำสิ
ไม่รู้แหละถ้าช็อปไม่ขี้ให้บัวก็ไม่ซักให้แค่นั้นแหละ
เฮ้ยบัว หืม ไม่เห็นเหม็นเลยมั่วนี่หว่า
เอ้ยคุณช็อปครับ ทำไมวันนี้คุณช็อปเดินแปลกๆอะครับ
เออ พอดี ช่วงล่างมันเย็นๆหน่อยอ่ะ ตรงเตงตรงเตงอ่ะไม่ได้ใส่เกงในมา
โอ้มันก็จะเย็นๆหน่อยนะครับ
เย็นๆหน่อย อายจังเลยไปก่อนนะ โอ้ย
ไงเนี่ยช็อป ทำไมวันนี้มาคนเดียวล่ะจ๊ะ
โอ้โหพูดแล้วฉันก็หงุดหงิดเลยเนี่ยแต่ว่า
แต่ว่าอะไรแกก็พูดมา
ถ้าฉันพูดไปแล้วอะ แกอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกบัวนะเดี๋ยวบัวไม่ยอมทำงานบ้านให้ฉันอะ บัวไม่ยอมซักผ้าให้ฉันเลยอะแก กางเกงในก็ไม่ยอมซักให้ฉันนี่ตอนนี้ฉันตรงเตงอยู่นะเนี่ยโอ้ย จานชามก็ไม่ยอมล้างสามสี่วันล้างทีรอจนขึ้นลาแกใครจะไปทนได้ ฉันนี่ไม่น่าคบบัวมาเป็นแฟนเลยอะ
ช็อป แต่บัวเขาก็ดูสะอาดสะอ้านอยู่นะ ฉันว่าไม่ใช่อย่างที่แกพูดหรอกมั้ง
ไอ้ทำไมแกต้องเข้าข้างบัวคนเดียวอะฉันก็เพื่อนแกนะเว้ยนี่ไม่เข้าข้างฉันบ้างเลยเหรอ นี่ฉันมามากินร้านแกแล้วงอนแล้วเนี่ย โอ้ย
ช็อป บิดค่ากาแฟอีกละ
ช็อปต้องให้บัวบอกกี่รอบเนี่ยว่าชักโครกเวลาจะฉี่ให้เอาฝาขึ้นก่อนเฮ้ยสกปรกมากเลยเหม็นก็เหม็น
ยังไงเนี่ยนี่ก็มาอีกคนมีอะไรก็พูดมาเลยจ้ะ
ก็เรื่องที่บ้านนั่นแหละแกฉันหงุดหงิดอ่ะ
หงุดหงิดก็พูดมา
ฉันก็ไม่อยากจะพูดหรอกเผลอๆแกเอาไปเล่าให้ช็อปฟังอ่ะฉันก็ไม่ได้เงินช้อปปิ้งพอดี
พูดมาเลยฉันไม่บอกหรอก
ก็ช็อปนะสิแกฉันต้องเป็นคนซักผ้าใช่ปะแล้วถอดกางเกงในนะ ม้วนเป็นเลขแปดเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะกลิ่นอ่ะเหม็นมากฉันก็เลยไม่ได้ซักให้อ่ะแล้วก็มาบ่นฉันอีกนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะโถส้วมอ่ะเวลาฉี่นะไม่ได้เอาฝาชักโครกขึ้นด้วยเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยฉันอี รับไม่ได้ฉันก็เลยมาหาแกนี่ไงหงิด
ฉันก็ไม่รู้นะจะแก้ไขปัญหาให้พวกแกยังไงอะ แต่ฉันว่ามันก็เรื่องเล็กๆน้อยๆนะแล้วเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องผัวๆเมียๆฉันก็แค่คนนอกไม่อยากเข้าไปยุ่งอะ
นี่ ฉันว่าแกเข้าข้างช็อปแน่เลยไอ้ฉันก็เป็นเพื่อนแกนะ
ฉันไม่ได้เข้าข้างช็อป มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็อยากให้ปรับเข้าหากันคุยกันดีๆแล้วอีกอย่างพวกแกสองคนก็เป็นเพื่อนฉันฉันก็ไม่อยากให้พวกแกสองคนทะเลาะกันแค่นั้นเอง
ไม่รู้แหละแต่เรื่องนี้ฉันไม่ผิด
ตามใจเลยจ้ะ
How say you have enclosed an order.
บัว ทำไมซื้อเครื่องสำอางอีกแล้วอ่ะที่บ้านก็มีตั้งเยอะตั้งแยะบัวไม่ใช้ให้หมดก่อนอ่ะค่อยซื้อใหม่ แบบนี้มันก็เปลืองเงินสิบัว เอ้า พูดด้วยก็ไม่พูดตอบ เฮ้ย เสื้อผ้าไปไหนหมดเนี่ย บัว บัว
อะไร
เสื้อผ้าบัวล้นตู้ไปหมดแล้วนะชอบหาเสื้อไปทำงานไม่เจอเลย บัวจะซื้อเสื้อผ้าอะไรนักหนาเนี่ยเสื้อผ้าเดิมก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ
ก็เสื้อผ้าเดิมๆที่มีอยู่อ่ะเคยใส่แล้วนี่ก็เลยต้องซื้อเพิ่ม
โอ้โหแล้วเสื้อผ้าเก่าๆที่บัวเบื่อแล้วว่าบัวก็เอาไปทิ้งหรือไม่ก็เอาไปบริจาคก็ได้
นี่ช็อปจะให้บัวทิ้งหรือบัวบริจาคได้ยังไงอ่ะเสื้อผ้าแต่ละตัวของบัวนะแพงๆเท่านั้นเลย
นี่ช็อปพูดอะไรบัวจะเถียงทุกคำเลยหรือไงเนี่ยแล้วเสื้อช็อปอยู่ไหนเนี่ย
ก็อยู่ตรงนั้นไง
โอ้ย มาหมกอยู่ตรงนี้นี่เอง เป็นเมียภาษาอะไรเถียงคำไม่ตกฟากเลย
ช็อปก็เหมือนกันนั่นแหละไม่เคยปรับตัวแล้วก็ไม่เคยฟังบัวเลยสักอย่างอะ นี่นี่ช็อปทำอะไรอ่ะ ทำไมช็อปไม่เหมือนเดิมอ่ะ เดี๋ยวเนี้ยทำไมไม่ดูแล take care บัวเลย ทำไม บัวไม่อยู่ในสายตาช็อปแล้วเหรอทำไม บัวรู้สึกว่า บัวเหมือนคนใช้ช็อปเลยอ่ะ
บัว บัวรู้ไหมว่าการที่บัวเอาของที่บัวไม่กินมาตักใส่จานช็อปอะช็อปก็ไม่กินเหมือนกันช็อปไม่เคยกินเลยด้วย
นี่ปกติช็อปก็กินได้นี่บัวก็ตักให้ตลอดอ่ะ
แล้วทำไมบัวต้องมาไว้จานช็อปอะบัวไม่กินอะไรบัวแค่ตักไว้ของจานบัวข้างๆอะ
ก็บัวแค่ตักผักให้เองอ่ะปกติช็อปก็กินได้นี่ทำไมวันนี้กินไม่ได้อ่ะทำไม ไม่เหมือนเดิมแล้วใช่ไหมนี่ไม่รักกันแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวพวกแกสองคนอยู่ได้ละ โอ้ยเสียงดังเอะอะโวยวาย
บัวไม่กินเหรอเดี๋ยวช็อปตักให้นะ
ไม่เป็นไรช็อปเดี๋ยวบัวกินเอง
พวกแกสองคนหยุดแกล้งทำดีใส่กันได้ละ เว้ยเวลาอยู่ต่อหน้าสังคมก็แกล้งทำดีกันเป็นคู่รักที่รักกันมากอะแต่จริงๆแล้วนินทากันเป็นว่าเล่นทำไมพวกแกสองคนไม่ปรับตัวเข้าหากันบ้างคบกันคนละครึ่งทางสิ
ช็อปชอบกินหมูเยอะๆนะ
นี่ท็อปแกรู้ไหมว่าบัวว่าแกยังไงเขาบอกว่าแกใส่กางเกงในซ้ำกันหลายวันถอดแล้วก็เป็นม้วนขดเป็นเลขแปดอีกแถมฉี่ยังเลี่ยราดอีก ส่วนบัวแกรู้ไหมว่าช็อปว่ายังไงแกก็โดนเหมือนกันช็อปบอกว่าแกไม่ล้างจานปล่อยให้ขึ้นราแถมใช้เงินนะสุรุ่ยสุร่ายอีกเป็นไง
ช็อป
อะไร
อย่าบอกนะว่าแอบมานินทาบัวลับหลังอะทำไมทำแบบนี้เนี่ยฮะ
แหมบัวบัวก็นินทาช็อปลับหลังกัน
โอ๊ย ฟังฉันก่อนที่ฉันมาบอกว่าแกสองคนอ่ะฉันอยากให้พวกแกสองคนอ่ะปรับตัวเข้าหากันไม่ใช่ให้มาทะเลาะกันแบบนี้แล้วพวกแกมานินทากันลับหลังแบบเนี้ยมันก็สะสมกันไปเดี๋ยวพวกแกสองคนก็จะอยู่ด้วยกันไม่ได้ เป็นคู่รักกันมันก็ต้องปรับตัวเข้าหากันสิไม่ใช่มาทะเลาะกันนินทากันแบบนี้ฉันขี้เกียจมาฟังพวกแกสองคนนินทากันแล้วนะ นี่นี่ปรับตัวเข้าหากันมีอะไรก็ค่อยๆคุยกัน เข้าใจไหม
วิวตรงนู้นสวยดีเนาะ
อุ้ยต้นข้าวต้นใหญ่มากเลยอะช็อป
ใช่
แหม ดีกันแล้วเหรอจ๊ะเดี๋ยวนี้นี่กระหนุ่งกระหนิงกันใหญ่เลย
ดีกันนะจ้า
ช็อป
เข้ามาก่อนสิเนี่ยบ้านของผมเอง ผมอยู่กับน้องสาวแล้วก็คนใช้น่ะ
นี่บ้านคุณได้แต่อะไรกับเจ้า มันยังมาไงยังอี้ล่ำเหลือ
คุณชอบกลับมาแล้วเหรอคะเนี่ยไปดูงานนี่นานเป็นเดือนเลยนะคะ
ไอ้ ผมวานคุณหน่อยนะไปจัดห้องพักรับรองแขก ผมจะให้กาฟิลเขาอยู่น่ะ
อย่างมาง่ายยังอี้อะเจ้า น้องเป็นเมียคุณชอบก็ต้องได้อยู่กับคุณชอบกะ อืมน้องกลัวนะ
เมียเหรอคะ
หยุดได้แล้ว ผมบอกให้คุณไปอยู่ห้องพักรับรองแขก คุณก็ต้องไป
ก็ได้เจ้า ถ้ามันเป็นคำสั่งของคุณชอบน้องไปก็ได้เจ้า พี่สาวเจ้าปาน้องไปห้องพักจริงได้ก่อ
เธอเนี่ยนะเมียพี่ช็อปสารรูปนี่บ้านนอกมากเลยนะ
เล่าแม่ยิงคนนี้เป็นไผเจ้าอย่างมาหว่างคือน้องจะเอี้ย
ฉันก็เป็นน้องสาวของพี่ช็อปไง
ไอ้ พากาฟิลไปห้องพักรับรองแขก
มาเอาอ่ะ
เชิญค่ะ
น้องไม่อยากไปอ่ะน้องอยากอยู่กับอ้ายอ่ะ
กาฟิลคุณอย่าดื้อได้ไหม ไปได้แล้ว
เชิญทางนี้เลยค่ะ
ไปก็ได้เจ้า
พี่ช็อปไหนพี่บอกมิวมาสิพี่ไปทำงานเป็นวิศวกรที่เหนือแค่เดือนเดียวเองนะทำไมเอาเมียกลับมาด้วยแบบนี้อะพี่
มันบังเอิญอะมิวพอดีกาฟิลเขาเป็นลูกผู้ใหญ่บ้านที่พี่ไปทำงานอยู่ แล้วพองานเสร็จเขาก็เลี้ยงฉลองกัน พี่เมาไม่รู้เรื่องเลยอะพี่ก็เลย
ก็เลยได้สาวชาวป่ามาเป็นเมียเนี่ยนะ พี่ได้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ที่จริงอะเอาเงินฟาดหัวไปอะก็จบแล้ว
ไม่ได้นะมิว ลูกเขาก็มีพ่อมีแม่ แล้วอย่างหนึ่ง ผู้ใหญ่บ้านก็คงไม่ยอมอะ
ไม่รู้แหละพี่ยังไงมิวก็ไม่ยอมมีพี่สะใภ้เป็นสาวบ้านนอกแน่ๆ
เชิญค่ะ
โอ้ ไฟอย่างว่าสว่างอย่างเอี้ย อุ้ย เตียงกับนุ่มนุ่ม นอนเถียกับลูก นี่ตัวมายืนพอเฮาอีหยัง แล้วตัวเป็นแม่บ้านนี่มาเมินแล้วกะ
พอดีว่าฉันเป็นลูกสาวแม่บ้านที่นี่อะค่ะ ก็เลยเติบโตมากับบ้านหลังนี้
เป็นลูกสาวแม่บ้าน เฮาน่ะเป็นเมียคุณชอบ ตัวกะหูจักติดตำติดสูงก็แล้วกัน ออกไปได้ละเฮาจะพักผ่อน ไปกะ อุ้ย มากันหมดแล้วกะเจ้า สุมาเตอร์น้องลูกขวายเจ้า
เดี๋ยว นั่นมันที่นั่งของไอซ์เขานะเธออะนั่งนู่น
ได้เจ้าฟิลนั่งไหนก็ได้เจ้า
แล้วก็ที่เนี่ยเขากินข้าวเป็นเวลานะทำอะไรก็ต้องมีระเบียบไม่ใช่บ้านป่าเมืองเถื่อนเหมือนบ้านเธอหรอกนะ
เอาน่า กาฟิลอ่ะ เขาเพิ่งมาอยู่ที่นี่เอง
เออคุณชอบคะพอดีว่าไอซ์ไปตลาดมาก็เลยเอาผลไม้ที่คุณชอบชอบมาให้ค่ะ
งั้นเอาแบบนี้แล้วกันไอซ์ ผมฝากดูแลกาฟิลเขาหน่อย สอนเรื่องต่างๆที่ คนในเมืองเขาทำกันอะแล้วก็ไปซื้อเสื้อผ้าให้เขาใหม่ด้วยนะ
ได้ค่ะ
พาไปชุบตัวด้วยนะไอ้เหม็น อ๋อแล้วภาษาถิ่นของเธออ่ะก็เลิกพูดได้แล้วนะที่เนี่ยไม่มีใครเขาฟังเธอออกหรอก
ได้เจ้า ได้ค่ะ ลายดอกไม่เอา สั้น คุณเช้ามาแล้วเหรอคะ คิดถึงจังเลยค่ะ ทำงานเหนื่อยไหมคะ
ขอโทษทีนะ พอดีวันนี้ผมยุ่งมากผมขอไปเคลียร์งานก่อน
อุตส่าห์แต่งตัวซะสวย ไม่มองเลย
เชิญครับ
ฟิวเอาน้ำมาให้ค่ะ
ขอบคุณนะ
ให้ฟิลช่วยนะคะ
เออผมว่าคุณออกไปก่อนดีกว่า
ทำไมล่ะคะ เราเป็นผัวเมียกันนะ
เออเดี๋ยวก่อนนะกาฟิล คือ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าคืนนั้นอะเราสองคนมีอะไรกันจริงๆหรือเปล่าอะ ผมสับสนไปหมดแล้วอะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะฟิลรักคุณชอบ ใช่ไหมคะ ฟิลมันเป็นเด็กบ้านนอกนี่ เข้ามาอยู่เมืองกรุงอ่ะ ฟิลก็คิดว่าคุณจ๊อบจะรักจะดูแลฟิลอ่ะ สุดท้ายคุณจ๊อบก็จะทิ้งฟิลอ่ะ ไม่รักไม่ใส่ใจเลยอ่ะ
เออกาฟิล ใจเย็นก่อนนะ ชอบขอโทษ แต่ ช็อปไม่แน่ใจจริงๆอะ แต่ช็อปรับผิดชอบกาฟิลนะช็อปไม่ได้ทอดทิ้งไปไหน แต่ตอนเนี้ย กาฟิลออกไปก่อนได้ไหมช็อปจะทำงาน
ก็ได้ค่ะ อุ๊ย ไอเองเหรอ ขึ้นมาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลย พอดีฉันเพิ่งจะ
ไม่ต้องพยายามอธิบายอะไรหรอกค่ะ เรื่องแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องส่วนตัว ไม่มีใครเขาบอกกันหรอกค่ะ ขอตัวนะคะ
เอ้า ไอ้นี่ หลอกด่ากันชัดๆเลย
เออคุณมิวจะไปไหนเหรอคะเนี่ย
ฉันต้องไปดูงานที่ต่างประเทศสักเดือนนึงอะ แล้วก็ระหว่างที่ฉันไม่อยู่อะฝากเธอดูแลบ้านด้วยนะ อย่าให้ใครมาจุนจ้าน
ได้ค่ะ
แล้วก็ดูแลคุณช็อปให้ดีด้วยล่ะ เพราะถ้าเกิดว่า พี่ช็อปเขาไปเอาสาวบ้านป่าเมืองเถื่อนเข้ามาอีกเนี่ย ฉันเก็บกวาดไม่ไหวหรอกนะ
ได้ค่ะคุณมิว
งั้นฉันฝากเธอด้วยนะ
ค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
นี่ ต่อไปเนี้ย ไม่ต้องขึ้นมานอนบนตึกใหญ่อีก มันเป็นที่ของเจ้านาย ไม่ใช่ขี้ข้าอย่างแก ผัวเมียเขาจะอยู่ด้วยกันแบบไม่มีก้างขวางคอ
แต่ฉันก็นอนในบ้านนี้นะคะ แล้วถ้าไม่ให้ฉันนอนในนี้ แล้วให้ฉันไปนอนไหนคะ
เรื่องของแก บ้านนี้ห้องคนใช้ก็มี ลูกแม่บ้านอย่างแกน่าจะชินนะ กับห้องคนใช้น่ะ ไป ไปไปเข้ามาเข้ามา
โอ้
ใหญ่ล้ำเหลือ
กาฟิล
แน่นอน
นี่บ้านคุณช็อปผัวแกเหรอ โอ้ใหญ่โตอย่างกับวัง แกนี่บุญมีวาสนานำเหมือนหนูตกถังข้าวสารเลยนะเนี่ย
นั่นเตอะ
แน่นอนอยู่แล้ว
ใหญ่ขนาดนี้วังเหรอเนี่ย
อีนี้เปิ้นขอมานอนนี่สักสี่ห้าวันเลยก็
โอ้ยจะนอนเป็นเดือนเป็นปีก็ได้ ผัวเฮาน่ะ ไปย่าการส่วนน้องผัวน่ะ ไปอยู่ต่างประเทศปุ่น
เข้า
มีอาหาร มีห้อง มีคนใจเป็นเลิศที่เต๋อ
โอ้สปาสเปเนาะ
แน่นอน
งั้นคืนนี้เนี่ยเลี้ยงพวกเราได้ปะแบบจัดชุดใหญ่ๆเลยอ่ะ
แล้วเป็นอย่างตัวบ่อู้ภาษาเหนือฮะ เฮาเป็นคนเมืองก็ต้องอู้เหนือกะ
อย่าว่าเพื่อนสิ เพื่อนมาอยู่ในเมืองบ้านหลังโตๆเนี่ย เพื่อนก็ต้องพูดไทย เผื่อจะได้พูดกลับบ้านบ้าง จะได้ได้แบบกาฟิลไง สรุป เย็นนี้ว่าไง
จัดไป
ยันว่างยันว่าง
ตัวมาเลย
รอโอกาสนี้มานานแล้วนะเนี่ย ไอ้ ฉ่ำฉ่ำ
แก้วไว้คุณจะเกาะ
เอ๊ะมันเหมือนเราต้มบ้านเปิ้ลเลยนะนะ
จิ้มพอก่อน จิ้มพอก่อน
เมาขนาดเลย
ไอ้ คุณชอบ
ใจมาเลยโอ้
คุณชอบมาพอดีเลยไปร่วมวงกับเพื่อนฟิลไหมคะ
ไม่เป็นไรหรอกตามสบายกันเลย
ไปเข้าใจมาเลย
คุณช็อป
โมอี้บ่ได้
ตอนอยู่บ้านนอกเนี่ยเลิกงานเราก็ยังไม่นั่งกินด้วยกันเนี่ยคุณช็อปลืมไปแล้วเหรอคุณช็อปรังเกียจพวกเราเหรอ
ฮะ
ขอตัวไปทำงาน
ใช่ค่ะคุณช็อปนะ
เข้าใจมาเข้าใจมา
นี่นี่นี่
ก็ได้ก็ได้
นะ นั่งนี่นี่ เฮ้
มามา
ต้องแบบนี้สิคะ ชน กินเลย
เอาอีกไหมคะเอาอีกไหมคะนั่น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 
ไอ้เลือดลมไหลนะ
เอาแฮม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 
โอ้ยทำหัวงานแล้วเว้ย อยู่ไหนนี่
ไอ้ออกไปเนอะ
คุณช็อปค่ะ อะไรนะคะ ไอ
ค่ะ
คือฉันอยากจะมาขอโทษเธอน่ะที่ฉันพูดจาไม่ดีกับเธอ เราก็อยู่บ้านเดียวกันแถมฉันก็เป็นเมียคุณช็อปด้วยไม่เห็นจะต้องมาทะเลาะกันเลยเนาะ
ไม่เป็นไรค่ะอันที่จริงฉันก็ไม่ได้โกรธคุณกาฟิลขนาดนั้นนะคะ
ขอบคุณนะงั้นต่อไปนี้เรามาเป็นเพื่อนกันนะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะ คุณช็อปคะคุณช็อปคุณช็อปคะคือ
มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
คือ คือคือเห็นอาทิตย์ออกมาจากห้องไอซ์อะค่ะ
ฮะ เธอพูดว่าอะไรนะนี่เธอใส่อะไรไอใช่ไหมเนี่ย
ฟิวไม่ได้ใส่ร้ายนะคะไม่เชื่อคุณช็อปก็ดูสิคะ
เฮ้ย ไอ ไอตื่นมาคุยให้รู้เรื่องเลยไอ
นี่ เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ยคุณช็อป
เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นหรอ ทำไมคุณถึงไฟต่ำอย่างเงี้ยผมเลี้ยงดูคุณอย่างดีแต่คุณกลับนอนไม่เลิกแบบนี้เนี่ยนะ
นอนไม่เลือกนี่คุณหมายความว่ายังไงคะ
หมายความว่ายังไงอย่างนั้นหรอ นี่ไง
เฮ้ย ไม่จริงนะคะคุณช็อป ไอจำได้ว่าเมื่อคืนคุณกาฟิลเอาน้ำมาให้ไอซ์แล้วไอก็รู้สึกมึนๆง่วงๆแล้วก็จำอะไรไม่ได้เลยค่ะ
นี่เธออย่ามาแก้ตัวนะหลักฐานก็เห็นตำตาเธอแอบชอบนายอาทิตย์ละสิสงสัยจะเห็นเขาบึกบึนละมั้ง
ผมผิดหวังในตัวคุณจริงๆเลยนะ ถ้าไม่ติดว่าแม่คุณเป็นคนให้นมผม ผมไล่คุณออกไปนานแล้วแต่ คุณหยุดพูดเลยนะคุณต้องไปอยู่เรือคนใช้แล้วไม่ต้องกลับมาให้ผมเห็นหน้าอีก
คุณช็อปคะใจเย็นๆก่อนค่ะ ที่ไอพูดมาเนี่ยไอพูดความจริงทุกอย่างเลยนะคะ
ออกไปสิเขาไล่เราก็ไปสิ
ไม่มีใครต้องออกไปจากที่นี่ทั้งนั้นแหละ
พี่มิว
มิว พี่กำลังลงโทษคนไม่รักดีอยู่ แต่มิวไม่ต้องห่วงนะ พี่จะให้มันไปอยู่เรือคนใช้
แล้วพี่จะลงโทษพี่ไอซ์เขาด้วยเหตุผลอะไรล่ะคะ
ก็เพราะไอ้อะมันไปนอนกับไอ้อาทิตย์เด็กบ้านนอกไงล่ะ
ใช่ค่ะทำตัวใส่ซื่อจริงๆแล้วก็ละลิกละลิอยากมีผัว
หยุดได้แล้วคนที่ละลิกละลีอยากจะมีผัวจนตัวสั่นนั่นมันเธอต่างหาก ฉันน่ะจับไปอาทิตย์ได้ตอนที่กำลังขโมยของอยู่ข้างล่างแล้วตอนเนี้ยมันก็สารภาพหมดแล้วว่ามันวางแผนกับเธอเพื่อที่จะใส่ร้ายไอซ์
ไม่จริงอ่ะน้องสาวคุณอ่ะมันใส่ร้ายฉันฉันเป็นเมียคุณนะคะ
เมียเหรอเมียตัวจริงของพี่ช็อปอะคือไอซ์ต่างหาก
ถึงว่าล่ะคืนนั้นคุณถึงเพ้อถึงชื่อมันนี่นะฉันจะจัดการให้มันพ้นทาง
กาฟิล ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้ ถ้าเรื่องมันเป็นอย่างนี้ แสดงว่าคืนนั้น เป็นเรื่องโกหกใช่ไหม
นั่นไงฉันว่าแล้ว ฉันน่ะไม่ได้ยกย่องไอเขาอะให้เป็นเมียพี่ช็อปอะเพราะว่าเขาเป็นลูกแม่นม ฉันก็เลยอายกลัวว่ามันจะไม่เหมาะสมแต่ถ้าต้องได้พี่สะใภ้เป็นคนบ้านนอกแบบเธออะฉันว่าฉันยกย่องให้พี่ไอเป็นเมียแล้วเขี่ยเธอออกไปดีกว่า
ผมว่าคุณกลับไปซะเถอะเพราะว่าที่เนี่ยไม่เหมาะสมกับคนแบบคุณ
เธอมันก็แค่คังคกขึ้นวอสร้างแต่ปัญหาถ้าอยู่บ้านนี้ดีๆไม่อยากเป็นเมียใหญ่ไม่อยากเป็นเมียน้อยก็ไม่ต้องโดนไล่แบบนี้หรอกออกไปได้แล้ว
ไปก็ได้
ไอ้
ช็อป
ช็อปขอโทษนะ ทั้งๆที่ไอก็ดูแลช็อปดูแลน้องสาวของช็อปดีมาตลอดอะ แต่ว่าช็อปไม่เคย ให้ไอออกหน้าออกตา แต่ตอนนี้มันถึงเวลาแล้วนะ เราแต่งงานกันเถอะ
แต่งงานจริงเหรอช็อปนี่เราจะได้แต่งงานกันจริงๆเหรอ งั้นแสดงว่าเราจะได้อยู่บ้านหลังนี้แบบสามคนพ่อแม่ลูกสินะ
ฮะ สามคนพ่อแม่ลูก
ใช่
ไอหมายความว่าไงอะ
ไอ้มีตัวเล็กอยู่ในท้องน่ะ
จริงเหรอไอ ใครมา
นั่นน่ะสิ
ใครมากดกิ่งหน้าบ้านเนี่ย มาหาใครเหรอคะ
เออน้องมาหา เอ้ย
สรุปว่าคุณมาหาใครกันแน่คะเนี่ย
น้องก็มาตัวหาไอ้ชอบอะเจ้าเอ้ยไอ้ชอบไอ้ชอบหูก่อว่าน้องอะตัวหาไอ้ชอบแทบจะพลิกแผ่นดินหาเลยนะเจ้าและในวันนี้สวรรค์ก็ประทานพรให้เขาได้มาปะกัน น้องขอย้ายมาอยู่ที่นี่ตัวนะเจ้าเพราะว่าวันนี้ น้องไม่ได้มาคนเดียวน้องมาสองคนในต้องน้องเจ้าลูกน้องไอ้ชอบ
ลูก ชอบ